เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถบัญชีรายชื่อก้าวไกลครับ ก็ขอกราบขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับที่ท่านได้เข้าใจผมโดยเฉพาะท่านสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับที่เป็นคำถามของผมในการอภิปราย ทางรัฐบาล ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญครับ ในมาตราสองห้าสี่เนี่ยเขียนไว้แค่สามบรรทัดครับท่าน แต่ท่านฉีกเป็นสองพระราชบัญญัติเนี่ยท่านต้องตอบผมนะครับว่าหลักการกฎหมายเนี่ย เอาหลักการอะไรมาทำกฎหมายแบบนี้นะครับเพราะมีประธาน นะครับคนเดียวมีกรรมก็คนเดียว นะครับแต่กริยาที่ทำเนี่ยมันเป็นตัวหรืออย่างเดียวด้วยนะครับมันไม่ใช่และด้วยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าการร่างกฎหมายอย่างนี้รัฐบาลใช้หลักการอะไรและสิ่งสำคัญครับโดยเฉพาะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องของการปฏิรูปเนี่ยใน สองห้าแปดงองู นะครับคอควายด้านกฎหมายเนี่ย รัฐเนี่ยต้องจัดให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนในการจัดทำและการเสนอร่างกฎหมายเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญครับ ถ้าไม่มีกลไกที่จะดูแลประชาชนหรือคุ้มครองเนี่ยที่ผมพูดไว้ตอนท้ายแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันจะต้องคุ้มครองเพราะเป็นเอกสิทธิ์ของประชาชนกราบเรียนช่วยตอบด้วยครับนะครับนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ